สวัสดีครับชาวราศีธนูยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องชนะดูดวงบาย boopaya มันจะดูดวงกับผู้เกิดในลัคนาราศีธนูหรือชาวราศีธนู สามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับ จะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของการเงินการงานโชคลาภนะครับ และท้ายคลิปนี้นะครับเป็นคลิปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยนะครับ เป็นเหมือนเป็นสรุปให้แล้วกันเนาะว่าท้ายปีนี้ของเรานะครับจะมีแนวโน้มทิศทางเป็นเช่นไรก็รับแต่พลังงานด้านบวกนะครับ ก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user boopaya นะครับเขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันสำหรับชาวธนูลัคนาธนูจะเป็นยังไงกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกเลยนะครับไพ่เป็นแรกนะครับได้เป็นไพ่สี่เหรียญ The World แล้วก็เป็นไพ่ Hierophant แปดเหรียญนะครับ แล้วก็เป็นไพ่ Queen of Cup ทีนี้เรามาดูกันต่อนะครับสำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนูเพิ่มเติมกันต่อ เด็กถือถ้วย The Devil นะครับ แล้วก็เป็นไพ่ The Wheel of Fortune The Hangman แล้วก็เป็นไพ่ The Temperance อีพลใต้สำหรับ Five of Swords นะครับ โอเค ต้องระมัดระวังนิดนึงนะครับ ในช่วงปลายปีสำหรับชาวราศีธนู ลัคนาธนู แต่ก็จะมีเรื่องดีๆเข้ามาเนาะ ว่าเราอาจจะดูมีโอกาสแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น แล้วก็สามารถที่จะเคลียร์ปัญหาไปได้ในทิศทางที่ดี แล้วก็อาจจะดูมีโอกาสแนวโน้มของความรู้สึกในเรื่องของสภาวะอารมณ์และจิตใจเนี่ยนะครับ อาจจะยังมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีอยู่ แต่เราก็ต้องพยายามปล่อยวางความรู้สึกในสิ่งต่างๆ แก้ไขปัญหาให้ถูกต้องในสิ่งที่ควรเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อสำหรับชาวธนูลัคนาธนูนะครับ ในช่วงแรกดาวพฤหัสบดีเนี่ย คือดาวประจำตัวเนี่ยเดินโคจรไปเป็นตำแหน่งมหาอุด แต่อยู่ในภพเรือนมรณะนะครับ มันก็อาจจะเป็นพินทุบาทอยู่ในเรื่องของตนุรักษ์นะครับ แล้วก็พันธุนะ มันอาจจะมีโอกาสของการปรับการเปลี่ยนแปลงการโยกย้ายนะ ข้อที่ดีพอได้ตำแหน่งมหาอุดเนาะ ยังไงมันก็ยังแปลว่าได้ดีในถิ่นแดนไกล มันมีข้อแม้อยู่นะ สำหรับชาวราศีธนู คุณอาจจะได้ไปอยู่ในต่างถิ่นต่างแดนนะครับ ต่างจังหวัดหรือต่างประเทศนะ คุณอาจจะได้ไปดำรงตำแหน่งที่ดีกว่าในต่างประเทศ หรือในต่างจังหวัดนะครับ มีการย้าย มีการปรับเปลี่ยนที่อยู่อาศัย เพราะดาวพฤหัสบดีเนี่ยเป็นตัวแทนของเรือนพันธุ พันธุเนี่ยหมายถึง อืม อะไรดีละ หมายถึงบ้านนะครับ หมายถึงบ้าน หมายถึงตัวตนด้วย มันก็หมายถึงว่าเราจะได้ย้ายที่อยู่อาศัยต่างๆ เกิดไพ่ The World เกิดขึ้นนะครับ The World เนี่ยหมายถึง กับ Temperance เนาะ สองใบเนี้ยมันหมายถึงการปรับและการเปลี่ยนแปลง คือ ถ้าเราอยู่ที่หนึ่งเราก็จะย้ายไปอยู่อีกที่หนึ่งนะครับย้ายบ้านนะไปอยู่ในต่างจังหวัดหรือย้ายบ้านไปอยู่ต่างประเทศหรือไปทำงานต่างประเทศอันนี้ก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันสำหรับชาวธนูนะครับตอนนี้ดาวพฤหัสบดีเนี่ยโคจรตกในภพเรือนมรณะตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงยี่สิบสามธันวาคมหลังจากยี่สิบสามเนี่ยหรือเอานับคริสต์มาสก็ได้นะครับเพราะมันใกล้ๆกันเพราะว่ายี่สิบสามก็อีกสองวันนะครับก็จะเป็นคริสต์มาสละก็นับคริสต์มาสไปก็ได้นะครับดาวพฤหัสบดีจะโคจรถอยหลังขึ้นไปในภพเรือนปัตตนิคือภพเรือนที่เจ็ดของลัคนาทีนี้ก็จะสัมพันธ์กับลัคนาโดยตรงแต่ได้ตำแหน่งอ่อนกำลังลงเป็นปาละเกษตรนะครับและแถมยังถอยหลังด้วยแสดงว่าต้องค่อยเป็นค่อยไปในช่วงแรกนะครับแล้วจะค่อยๆฟื้นกลับมาโอเคขึ้นดีขึ้นจะไปดีไปโอเคไปเด่นในเรื่อง หุ้นส่วนคู่ค้าคู่สัญญาแล้วก็ในเรื่องของ คู่ครองคนรักนะครับมากขึ้นเนาะแต่ช่วงนี้ดาวประจำตัวตกในภพเรือนมรณะแปลว่าได้ดีในถิ่นแดนไกลเดินทางบ่อยไม่ค่อยอยู่กับที่เดินทางไกลนะครับตรงกับไพ่ The World The World เนี่ยหมายถึงการเดินทางไปต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศก็ได้นะครับเราอาจจะไปเที่ยวไปทริปหรือไปทำงานต่างๆในต่างจังหวัดต่างประเทศได้นะ Temperance คือการปรับสมดุลหรือว่าการยกย้ายการเปลี่ยนแปลงนะครับในเรื่องของการงานหรือว่าในเรื่องของตัวตนหรือบ้าน บ้านช่องแบบนั้นก็ได้เช่นกันนะครับมันมีหลายกรณีว่าแล้วแต่ตัวคุณเองนะจะมี รูปแบบไหนแบบหนึ่งนั่นเองนะครับและสิ่งที่ต้องระมัดระวังอีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องสุขภาพอนามัยสำหรับชาวราศีตุลแล้วก็เอ่อสำหรับราศีธนูแล้วก็ลัคนาธนูนะครับ จะต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพอาจจะมีการเจ็บป่วยเกิดขึ้นโดยเฉพาะเรื่องกรดไหลย้อนนะครับแล้วก็เรื่องของเอ่อเขาเรียกดีเหมือนความดันโลหิตนะครับประมาณนั้นเนาะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษนะครับแล้วก็ความเครียดนิดหนึ่งเนาะประมาณนี้ ปวดหัววิงเวียนศีรษะนะครับแล้วก็ การไหลเวียนโลหิตแล้วก็เรื่องของกรดไหลย้อนนะอันเนี้ยจะเป็นปัญหาตรงนี้ได้หรือไปถึงขั้นระบบ การย่อยอาหารด้วยนะครับราศีธนูจะเป็นยังไงกันต่อชาวราศีธนูลัคนาธนูนะครับยังได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมจากผู้หลักผู้ใหญ่ดีอยู่นะครับถึงแม้ดาวประจำตัวจะตกในตำแหน่งเป็นมรณะกับดวงชะตาได้ตำแหน่งพินทุบาทก็จริงแต่ได้ตำแหน่งเป็นมหาอุดเนาะแปลว่าอาจจะยังมีคนคอยแบ็คให้กับตัวคุณอยู่และมันจะดีขึ้นในช่วงหลังวันที่ยี่สิบสามธันวาคมเป็นต้นไปแต่การที่จะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยเหลือมาอุปถัมภ์มาเกื้อหนุนกับเราเนี่ยมันจะดีขึ้นแต่มันจะเป็นลักษณะของทางอ้อมไม่ใช่ทางตรงนะครับเพราะดาวพฤหัสบดีได้ตำแหน่งเป็นปาลเกษตรแปลว่าเราจะทำอะไรตรงๆแบบได้ผลน่ะมันยากนะครับแล้วก็ต้องใช้เวลากว่าจะมีคนมาช่วยเราเนี่ยก็ต้องใช้เวลาเยอะพอสมควรดีไม่ดีเราก็ต้องแบบ ช่วยเหลือตัวเองไปก่อน หรือว่าหาลู่ทางตัวเองไปก่อนอะไรแบบเนี้ยถึงจะมีคนมาช่วยเหลือเราได้ แต่มันจะมีสติปัญญาความคิดการตัดสินใจบางสิ่งบางอย่างได้ดีขึ้น หรือเราเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นก็จะประสบความสำเร็จมันก็จะเป็นทางอ้อม โดยการที่เราจะได้รับอานิสงส์ทางอ้อม อันนี้เป็นหนึ่งเกณฑ์ กลเม็ดอีกวิธีหนึ่งนะครับ คือเราไปเป็นที่ปรึกษาให้คนอื่นสำหรับชาวราศีธนูคุณจะได้รับการสนับสนุนการส่งเสริมโดยทางอ้อม เพราะเราไปช่วยให้คนอื่นสำเร็จ คนอื่นสำเร็จเขาก็มอบผลงานมอบสิ่งดีๆให้กับตัวเราได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกรณี แต่ไม่ใช่ว่าทั้งหมดที่จะได้รับผลดี เพราะว่าอะไรครับ มันมีเงื่อนไขอีกแล้วนะ มันมีเงื่อนไขตรงที่ว่าในช่วงเดือนนี้ชาวราศีธนูลัคนาธนูอย่าไว้ใจคนง่ายนะครับ เพราะมันมีไพ่ Devil นะกับไพ่ใบนี้คือ Five of Swords นะครับ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจนะครับกับคนอื่นนะ มันอาจจะมีปัญหามีประเด็นอาจจะถูกแทงข้างหลังได้ หรืออาจจะมี คนถือดีนะครับ มา เขาเรียกอะไรดีล่ะ มา discredit เรามา อะไรแบบนี้หรือหวังผลประโยชน์กับเรา แล้วเขาก็ นะ เขาก็อาจจะแบบว่าตีตัวออกห่างไปเลย แล้วทำให้ตัวคุณเองอาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นได้ หรืออาจจะต้องแบกรับบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นได้ โดยเฉพาะเรื่องของเอกสารสัญญาการเซ็นการกู้การค้ำหรือการให้คนอื่นยืมเงินนะครับ พวกนี้ควรที่จะต้องละเว้นไปก่อนเลย โดยเฉพาะในช่วง เดือนธันวาคม ค่อยเป็นค่อยไปนะครับ แต่ตัวเราเองเนี่ยยังสามารถที่จะมีโอกาสแนวโน้มทิศทางที่ดีอยู่นะครับ พยายาม balance สมดุล ตัวเองให้มากขึ้นนะ Temperance คือการ balance สมดุลตัวเอง พยายามทำอะไรให้มันดูแบบมี ความสมดุลให้มากที่สุดเนาะ แล้วก็พยายามหาความสุขใส่ตัวเองมากๆหน่อย เพราะช่วงนี้อาจจะเครียดนะครับ เครียดมากหน่อยนะ เด็กถือถ้วยเนาะ อาจจะยังมีบริวาร บางคนยังคอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนกับตัวเราดีอยู่ พอสมควร แต่เราก็อาจจะมี ความทุกข์ลำบากใจกับคนที่เป็นบริวารได้ด้วยนะครับ ก็คือหมายถึงว่าบริวารอาจจะรักใคร่ชอบ แบบดีกับเราก็จริงนะ กับผู้หลักผู้ใหญ่ก็ดีนะ แต่ทุกอย่างมันดีไม่สุดนะสำหรับชาวราศีธนูลัคนาธนูไม่ว่าจะเป็นเรื่องของลูกน้องบริวารหรือว่าเป็นในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ย บางคนก็ดี บางคนก็อาจจะดีครึ่งครึ่งกลางกลาง มันไม่ได้ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่อย่างน้อยก็ยังดีกว่าไม่ดีเลยถูกไหม ประมาณนั้นนะครับทีนี้เรามาดูกันต่อในลักษณะของการที่เราอาจจะเดินทางหรือบางคนอาจจะพักผ่อนหย่อนใจเด็กถือถ้วยบางทีเราอาจจะไปแบบ เอ่อหา อะไรที่มันเป็นแบบ inspiration ใหม่ๆ หรืออาจจะหาความรู้สึกดีๆ ที่เราอาจจะพักผ่อนหย่อนใจนะครับ คลายความวิตกความกังวลอะไรแบบเนี้ยก็ได้เช่นกันนะครับเนาะ ทีนี้เรามาดูกันต่อในเรื่องของสภาวะการงานนะครับ การงานของชาวราศีธนูเนี่ยคงจะต้องระมัดระวังเล็กน้อยอย่างที่บอกไปยังมีผู้หลักผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือคอยสนับสนุนแต่มันจะเป็นในช่วงครึ่งเดือนหลังไปแล้วนะครับครึ่งเดือนแรกเนี่ยอันนี้เราต้องแบบพยายามใช้สติใช้ความคิดต้องหาทางออกด้วยตัวเองก่อนสักพักหนึ่งเนาะพอในช่วงครึ่งหลังเนี่ยจะมีผู้หลักผู้ใหญ่มาช่วยเหลือสนับสนุนกับตัวเรานะครับเนาะประมาณนี้ได้แล้วก็อาจจะต้องระมัดระวังเพื่อนร่วมงานนะครับอย่าไว้ใจคนอื่นมากเกินไปอย่าบอกแผนการทุกสิ่งทุกอย่างของเราให้กับคนอื่นฟังตอนเขาเป็นมิตรเขาหมายถึงว่าตอนเขาเป็นมิตรก็อาจจะกลายเป็นมิจฉาชีพในอนาคตได้นะอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับมีอะไรที่สำคัญอย่าเล่าให้ใครฟัง นะโดยเฉพาะในคนที่ทำงานเพราะว่ามันอาจจะมีแบบตอนอย่างที่บอกว่าเป็นมิตรก็กลายเป็นมิตรจริงๆนะครับแต่ตอนเป็นมิตรสหายแต่ถ้าเกิด เอ่อเรากับเขาพอมีปัญหาใจกันเนี่ยกลายเป็นมิจฉาชีพทันทีนะครับเอาความรู้ความลับของเราไปบอกคนอื่นแบบนั้นอันนี้ก็ต้องระมัดระวังสำหรับชาวธนูเพราะระวังจะถูกหักหลังได้นะครับเพราะไพ่มันเตือนขึ้นมาเนาะระวังคุณอาจจะตกระกำลำบากเนี่ยกับในเรื่องของความรู้สึกของตัวเองพยายามปรับมุมมองปรับความคิดเยอะๆนะครับเนาะทีนี้เรามาดูในเรื่องของสภาวะการเงินกันต่อนะแต่ว่าการงานเนี่ยโดยภาพรวมโดยมันสามารถผ่านพ้นปัญหาไปได้นะครับส่วนชาวธนูลัคนาธนูบอกเลยว่ามีโอกาสมีโชคลาภมีลาภลอยเกิดขึ้นนะครับการเงินค่อนข้างหมุนเงินได้ค่อนข้างดีอยู่พอสมควรจากแปดเหรียญกับกงล้อแห่งโชคชะตานะ แต่อย่าให้คนอื่นยืมเงินนะครับพยายามหวงแหนการเงินเอาไว้จากไพ่ Four of Pentacles เนาะพยายามหวงแหนการเงินเอาไว้เพราะว่าปลายปีเนี่ยเราก็ต้องใช้เงินเยอะนะเพราะว่าหลายๆอย่างจะมารวมกันที่ปลายปีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเบี้ยประกันเอ่ยเรื่องของการดูแลการส่งเสียทุกอย่างมันจะมาอยู่ในปลายปีถ้าเราเนี่ยนะครับพยายามจัดสรรเรื่องการเงินมันก็จะโอเคเนาะมันก็จะยังหมุนเงินไปในทางที่ดีได้การเงินของคุณเนี่ยยังมีโอกาสมีโชคมีลาภได้ช่องนี้ไม่ได้มามาแนะนำในการลงทุนหรือโชคลาภแบบให้ใครมา ซื้อหวยรวยเบอร์นะครับผมไม่ได้พูดแบบนั้นเนาะแต่แค่บอกจังหวะเฉยๆว่าจังหวะของเรามันมีโอกาสที่จะมีโชคลาภได้มีความสำเร็จได้แต่ก็อย่าเสี่ยงอย่า all in นะครับรับความเสี่ยงได้เท่าไหร่เอาเท่านั้นนะอย่าเอาเยอะเกินไปเพราะทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่ได้ไม่เสียก็ไม่ขาดทุนแต่ถ้าเกิดเราไปลงทุนหรือทำอะไรที่เสี่ยงเกินไปมันได้รับผลตอบรับนะครับที่มันอาจจะได้ไม่ดีเท่าและบางทีเนี่ยเราอาจจะไม่เพียงไม่ได้ต้นทุนอาจจะขาดทุนได้อันนี้มันเป็นสิ่งที่เราต้องระมัดระวังแต่ไพ่บอกว่ามันมีโอกาสที่จะดีในเรื่องของการหมุนเงินดีในเรื่องของโชคลาภอสังหาต่างๆหรือว่าเป็นในเรื่องของที่ดินนะครับหรือเงินปันผลเงิน ตกเบิกเงินเบี้ยประกันต่างๆโชคลาภลาภลอยก็มีแต่ว่ามันไม่ได้เด่นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเออประมาณนั้นนะครับดังนั้นพยายามปิดความเสี่ยงสักนิดนึงเนาะอย่าเสี่ยงเยอะจนเกินไปนะครับเนาะเพราะว่าผมห้ามใครลงทุนห้ามใครซื้อไม่ได้นะครับผมไม่มีอำนาจขนาดนั้นเงินเงินคุณคุณก็ต้องจัดการคุณก็ต้องบริหารเราแค่มาบอกว่าโอเคคุณมีโอกาสมีโชคลาภแต่เราก็ต้องรับความเสี่ยงของแต่ละบุคคลได้ด้วยนะครับเพราะว่านี่เป็นเพียง guideline กับตัวคุณเท่านั้นไม่เคยบอกให้ใครไปซื้อนะครับเนาะประมาณนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง boopaya ด้วยนะครับขอบคุณครับ